สวัสดีครับกลับมาพบกับCOOKKIMAO ของผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ มากันที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะครับผมตอนเดินมานึกว่าห้างร้างนะครับขนลุกเลย <laughs> ช่วงนี้ก็เงียบๆน่าจะเป็นโควิดนะครับมาก็วันนี้มากินร้าน ช.เสต็กนะครับเขาบอกว่ามันดังมากเลยครับชื่อเสียงโด่งดังครับผมไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกนะชื่อร้านสเต็กแต่ว่าเข้ามาถึงนี่ดูเหมือนจะเป็นซุกี้แจ่วฮ้อนไงไม่รู้นะ <laughs> ตอนแรกนึกว่ามาผิดร้านนะครับแต่คนเนี่ยเยอะมากก็เลยคิดว่าน่าจะใช่อะร้านนี้แหละนะครับเพราะห้างเนี่ยไม่มีคนเลยแต่ว่าร้านนี้มีคนเต็มไปหมดเลยนะครับก็จริงๆก็สั่งพวกแจ่วฮ้อนชาบูมากินอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่เอาจริงอ่ะผมว่าทีเด็ดเขาอ่ะน้ำซุปเขาค่อนข้างหอมสมุนไพรนะครับแล้วเผ็ดอะไรไม่รู้ปลายๆนะครับนี่ก็สั่งพวกหมูเมื่อกี้นี่เป็นหมูนะนี่เป็นเหมือนสันนอกหมูสไลด์นะน้ำจิ้มเขาเนี่ยผมแนะนำให้ผสมกันนะเพราะว่าไอตัวสีส้มมันจะหวานนิดนึงนะครับก็นุ่มๆอยู่นี่เราก็สั่งเนื้อหมักมาตอนแรกสีดำโหผมนึกว่าเนื้อควายเอาจริงมันดำเมี่ยมขนาดเนี้ยแต่ว่าเขาก็หมักมาดีนะครับหมักแบบว่านุ่มๆเด้งๆอ่ะนะเสียดายว่าเนื้อสดเขาหมดนะครับก็เลยไม่ได้กินแต่ตัวนี้ก็ถ้าเกิดอยู่ในสุกี้ก็คือโอเคเลยแต่ในสุกี้ไม่น่าได้เพราะว่ามันผมว่ามันคือแจ่วฮ้อนชัดๆนะครับเพราะน้ำซุปเขาหอมแล้วก็ ค่อนข้างหอมสมุนไพรแล้วก็เผ็ดมาก ก็พอน้ำจิ้มผสมกันแล้วก็โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างจะออกรสชาติครบรสเขาเรียกอร่อยเลยขาดอย่างเดียวเขาไม่มีพริกกระเทียมให้นะก็เลยสายเผ็ดอย่างเราก็เศร้าหน่อยอันนี้นี่เขาบอกทีเด็ดเขาอะไรหมึกผัดเจ็ตสกีอันเนี้ยผมก็ลองสั่งมากินดูนะครับ ก็เรียกได้ว่า กรอบๆนะครับแต่ซอสที่เคลือบเนี่ยเรียกได้ว่าพอกินเข้าไปเนี่ยเบาหวานมันตีขึ้นมาจากเท้าเลยครับ <laughs> แทบตัดขาเลย <laughs> ก็ถ้าเกิดสมมติเด็กๆน่าจะชอบนะครับมันก็กรอบๆหวานๆนะครับตัวนี้ก็ไก่ผัดเมม่วงเขาบอกขึ้นชื่อเหมือนกัน รสชาติจะไปสไตล์เดียวกันนะครับออกเป็นกรอบๆหวานๆ เขาบอกว่าทีเด็ดของเขาเลยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแอบหวานไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบกินหวานนะกลัวอ้วน <laughs> ไม่ทันแล้วแล้วก็เป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับ ก็รสชาติก็คือถ้าเกิดน้องๆผมมาเนี่ยผมว่าน่าจะชอบมากเลยนะครับสไตล์เด็กๆนิดนึงนะครับ3เมนูนี้ที่ขึ้นชื่อเขา สุดท้ายไปมากินน้ำซุปไปกินน้ำซุปมาผมว่าจริงๆทีเด็ดเขาเนี่ยนะมันคือตัวนี้นะผมบอกเลยก็คือตัวของผมเรียกว่าแจ่วฮ้อนแล้วกันนะเพราะน้ำซุปเนี่ยค่อนข้างหอมสมุนไพรมาก คือไม่เหมือนน้ำซุปแจ่วฮ้อนแต่ว่าเป็นน้ำซุปที่เหมือนพวกอะไรวะ จิ้มจุ่มอะไรพวกนี้นะน่าจะคล้ายๆอย่างนั้นคือหอมสมุนไพรแล้วก็มีกลิ่นแต่มันเผ็ดอะไรไม่แน่ใจไม่ได้เผ็ดคือตัวเขาว่าไม่ได้เผ็ดพริกไทยด้วยนะแต่พอเรากินเข้าไปมันรู้สึกเผ็ดแสบคอนิดนึงอ่ะผมไม่รู้เขาใส่อะไรนะค่อนข้างทีเด็ดนะสำหรับผมนะถ้าเกิดให้ผมเลือกนะที่หนึ่งในใจที่ร้านนี้ช.เสต็กนะผมให้ตัวของจิ้มจุ่มแล้วกันโอ้โหไม่รู้เรียกอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเรียกได้เหมือนกันเลย <laughs> ก็ให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับผมบอกว่ามันอร่อยมากนะครับอร่อยผมอร่อยคุณไม่เท่ากันนะครับเหมือนเดิมนะอย่าเชื่อผมมาผมแค่บอกว่าเวลามาร้านไหนเนี่ยก็จะบอกว่าเมนูไหนที่เด็ดที่สุดสำหรับผมนะครับแล้วไม่ใช่ว่าเมนูอื่นไม่เด็ดนะครับคือเรียกว่าอะไรผมแค่จัด ranking ให้ว่าสำหรับผมอันดับหนึ่งถ้ามาร้านเนี้ยคืออะไรแค่นั้นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ